โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังก็มาอยู่กับผมปาโต้คนเดิมนั่นเอง ก็วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างนะ มาอยู่ในเกม ไอ ดี Horror Game นะดูนี่สิ อุ้ยมัน บรรยากาศเห็นแล้วขนลุกเลย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ จะน่ากลัวขนาดไหน มากระสือเหรอ ระดับอะไรดี เดี๋ยวขอกระสือของคุณเองแล้วกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้ออ่านี่แหละกระสือแมวว่ากระสือแมวไข่มุกเนี่ยนี่แหละแมวไข่มุก เอาแหละแมวที่ผมถ่ายอยู่นะในทุกวันนี้เอาแหละ เจ้าเหมียวแก พร้อมไปแล้วยัง อืมพร้อมอยู่แล้ว เอาละมาดูกันว่าแมวจะหวะ แมวจะสามารถกัดผมได้หรือเปล่ามาดูกัน อ่ะนี่คือระดับง่าย สิบสองถุง ถุงห่อ ทำไมมันต้องเยอะกว่าถุงห่อด้วยไม่เข้าใจ จุดกระทิง เจอเรื่อยสิเรื่อยนี้อาจมีประโยชน์ เอาละ หมุนนิดหน่อย เออ ไหนไหนขอดูเมียวหน่อย
เมียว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 
อืมน้องแมว น้องแมว น้องแมว กระสือน้องแมว ไหนขอดู
เมียว
น้องแมวใกล้จะขึ้นมาแล้ว น้องแมวจะขึ้นมาแล้ว ขอวาง ขอระวังน้องแมวไว้ก่อนนะ ไหนขอส่องน้องแมวหน่อย ขอส่องน้องแมวหน่อย
เมียวเมียว
อ้าวน้องแมว น้องแมว แหะกดเลยทีนี้เอาแหละ มาผิดห้องหรือเปล่า เอาเลยน้องแมว
เมียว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 
เอาแหละ เร็วๆระวัง ระวังน้องแมวนะ ระวังน้องแมวนะถ้าน้องแมวขึ้นมาชั้นนี้คือเรียบร้อยนะ น้องหนูมีหนูด้วย โอ้ไม่มีอายให้เลยเหรอ ไม่มีดวงตาให้เลยเหรอโอ้ยใจร้ายจัง เอาละมา ดวงตา ซื้อแล้วนะ และดวงตา ได้ดวงตามาแล้วหรือเรียกกันง่ายๆว่าอายนั่นเองว่า นี่
เมียวเมียว
เฮ้ย น้องแมว น้องแมว น้องแมวขึ้นมา น้องแมว เฮ้ย ไปสิ ไปสิน้องแมวมา โอ้เร็วๆน้องแมวมา น้องแมว น้องแมวจะลงมา ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค น้องแมวลงแล้วมา ถึงเวลามา ออก ได้สิบสองบาท เอาละ โหมดมือโปรเดี๋ยวนะอะไรเมื่อกี้ โหมดเสริมเอ้ยบทเสริม โหมดไม่สิ้นสุด เก็บถุงไป เก็บถุงเงินให้มากที่สุดเท่า ที่จะเป็น ไปได้ที่คุณจะตายสิ่งของและไอเทมเกิดใหม่ได้ปีศาจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆว้าว บทเสริมสองลุมหนึ่ง อุ้ย สอง สองเท่าของความกลัว สองเท่าของความท้าทาย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทั้งกระสือและชาลี ไล่ล่า ในดา เดี๋ยวนะมิดาแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาจจะเป็นคำว่าดานะแต่เขาลืมใส่หรือเปล่า อาจจะใช่ ปลดล็อกต้องปลดล็อก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลเดี๋ยวผู้คุม <laughs> เดี๋ยวนะชาลีคือผู้คุม <coughs> นี่กระสือ ผีเฮี้ยน แห่งคฤหาสน์ร้าง อุ้ยน่ากลัวกระสือ โอเค อุ้ย เอ้ยผีแม่มดตรงไหน ลองผีหน้าขาวผีหน้าขาวนี่ ลองจะไปให้ผีหน้าขาวจัดจานดู ไป มาดูกันว่าผีหน้าขาวจะสามารถกัดผมได้ไหม ผีหน้าขาวไป จะยอมให้ผีหน้าขาวจัดการแล้วไป
เมียวเมียวเมียว
เอ้า เดี๋ยวนะผีหน้าขาวยังมีเสียงแมวอยู่เหรอ เดี๋ยวนะ ยังมีเสียงแมวอยู่เหรอ เอ้าเฮ้ย เอ้ยยังมีเสียงแมว ยังมีเสียงแมวอยู่ว่ะ ยังมีเสียงแมว ยังมีเสียงแมวอ่ะผีหน้าขาว เดี๋ยวเขาไปเอา โอเครอบนี้จะลองให้กระสือแมวนะมาจัดการดูว่ากระสือแมวเนี่ยจะโหดสักแค่ไหน
เมียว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 
นี่เปิดนี่ไว้ก่อน <coughs> เล่น มา ถุงเงินที่ต้องห่อเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะรู้สึกคำมันหายไปว่ะ กระถึกกระทือ ถึงสามเลย กระสือแมวอยู่ชั้นไหน
เมียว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 
โอเคกระสือแมวอยู่ข้างล่าง
เมียวเมียว
เฮ้ยกระสือแมว
เมียว
เอ้ย
เมียวเมียว
กระสือแมว
เมียว
กระสือแมวโน่
เมียวเมียวเมียว
เอาให้มันกัด โดนกระสือแมวกัดเองตาย <laughs> กระสือแมวกัด โอ้ย โอเค น่าจะได้แล้วแหละโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวิทยวัฒน์สิทธิสังด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม